จะได้ รสชาติกลมกล่อม จะได้ รสชาติกลมกล่อม ผงนัวจ้า น่ากินบ่พี่น้อง ผัดพริกถั่วจ้ามื้อนี้ผัดพริก ผัดพริกถั่ว ใส่เกลือลงไปหน่อย ยายเสาทำกับ น้ำตาลจ้า ผงนัวจ้า น้ำขลุกขลิก หมูจะได้นุ่มๆ ใส่สามชั้นจ้า เข่าแล้วจ้า ผัดพริกถั่วมือนี่จ้า ผัดพริกถั่วจ้ามื้อนี้ผัดพริก ผัดพริกถั่ว ใส่สามชั้นจ้า น้ำขลุกขลิก หมูจะได้นุ่มๆ จะได้ รสชาติกลมกล่อม ง่ายเหมือนเดิมเลย ผัดพริกถั่วจ้ามื้อนี้ผัดพริก ผัดพริกถั่ว น่ากินบ่พี่น้อง ผัดพริกถั่วจ้ามื้อนี้ผัดพริก ผัดพริกถั่ว ใส่สามชั้นจ้า ยายเสาทำกับ ผัดพริกถั่วจ้ามื้อนี้ผัดพริก ผัดพริกถั่ว น้ำขลุกขลิกหน่อยนึงจ้าน้ำขลุกขลิก หมูจะได้นุ่มๆ ทอดปลาเขียวจ้า ง่ายเหมือนเดิมเลย น้ำขลุกขลิกหน่อยนึงจ้า ใส่เกลือลงไปหน่อย เข้าแล้วจ้า ผัดพริกถั่วมือนี่จ้า ผงนัวจ้า เข้าแล้วจ้า ผัดพริกถั่วมือนี่จ้า เพิ่มรสดีอีก ผัดพริกถั่วจ้ามือนี่ผัดพริก ผัดพริกถั่ว ใส่สามชั้นจ้า น้ำตาลจ้า ง่ายหมดเลยเด้ ใส่เกลือลงไปหน่อย ผัดพริกถั่วจ้ามื้อนี้ผัดพริก ผัดพริกถั่วเขาเด้อจ้า ผัดพริกถั่วมื้อนี้จ้า ใหญ่หมดเลยเด้ น้ำตาลจ้า